ว้าแดงก็ยังเป็นประเทศเป็นชนกลุ่มน้อยที่อาศัยไทยนะครับโดยเฉพาะการมาเรียนหนังสือที่ไทยนะครับการทำมาหากินหรือว่าเรื่องของการค้าขายนะครับรวมถึงอาจจะรวมถึงการส่งยาบ้าส่งยาเสพติดด้วยหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องมีการเจรจากันมีการตกลงกันนะครับแล้วก็
สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้องนกสาวลาวเหนือนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องนกก็จะพาทุกท่านมาพูดเกี่ยวกับประเด็นที่ว้าแดงกันต่อนะคะ ทุกท่านค่ะซึ่งก็อย่างที่เรารู้นะคะว่าไทยขีดเส้นตายให้ว้าแดงในวันที่ 18 นี้นะคะ แล้วล่าสุดค่ะ ก็ได้มีข่าวออกมาแล้วนะคะว่าว้าแดงนะคะจะยอมถอนทัพนะคะ แต่ว่าขอเวลาอีก 3 เดือนค่ะทุกท่านค่ะ ซึ่งต่อกับประเด็นนี้นะคะ ชาวไทยหลายๆท่านนะคะ ก็มาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าว้าแดงอาจจะมีแผนอะไรอยู่ในใจหรือเปล่านะคะทำไมต้องยืดเวลาไปนานขนาดนั้น ซึ่งต่อกับประเด็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังคลิปเสียงนี้กันก่อนค่ะทุกท่านค่ะ แล้วเราจึงมาส่องความคิดเห็น และมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันต่อนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ล่าสุดนะครับมีข่าวว้าแดงส่งสัญญาณถอยจากดอยหัวม้าดอยหนองหลวงแล้วครับเพราะว่าจากการที่มีกลุ่มชนว้าแดงนะครับได้มาตั้งกองกำลังอยู่ตรงจุดนั้นนะครับจุดที่เป็นบริเวณชายแดนไทยนะครับซึ่งล้ำเข้ามาประมาณ 200-300 เมตรนะครับก็ทำให้ว้าแดงล่าสุดนะครับมีการส่งสัญญาณนะครับโดยมีการเจรจากับฝ่ายไทยและฝ่ายพม่าว่าจะขอเวลา 3 เดือนนะครับในการ ย้ายฐานที่มั่นจากตรงที่มีปัญหานะครับตรงนั้นนะครับออกไปนะครับแต่ว่าการย้ายคราวนี้นะครับไม่ได้ถือว่าเป็นการยอมแพ้หรือว่าเป็นการยอมเสื่อมแต่ว่าเป็นเพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับว้าแดงนะครับกับพม่าด้วยเพราะว่าเขาก็คงจะไม่อยากที่จะมีปัญหากับไทยเพราะว่าตามที่มีการขีดเส้น 18 ธันวาคมใช่ไหมครับไทยก็มีการเตรียมพร้อมเรื่องของการรบอย่างเต็มที่นะครับก็ทำให้ว้าแดงนะครับมีความหวั่นวิตกว่านะครับถ้าสู้กับไทยไปนั้นทำให้ว้าแดงนั้นอาจจะมีการสูญเสียนะครับทั้งกำลังพลฐานที่มั่นเรื่องของความเดือดร้อนนะครับอีกอย่างว้าแดงก็กำลังมีการก่อร่างสร้างตัวแล้วก็อาจทำให้กลุ่มทางด้านของเจ้ายอดศึกนะครับซึ่งเป็นเจ้าของราชานั้นนะครับมีการตีโต้รุกเข้ามาทำให้ว้าแดงนั้นสูญเสีย พื้นที่แล้วก็สูญเสียกำลังในบริเวณนั้นได้นะครับว้าแดงจึงมีการยุตินะครับถอยออกจากบริเวณนั้นนะครับเพื่อที่จะงดในเรื่องของการมีความขัดแย้งกับไทยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ต้องติดตามด้วยว่า 3 เดือนนั้นนะครับว้าแดงจะมีการถอยออกแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ ทหารไทยนะครับกองทัพไทยก็มีการตรึงกำลังไว้นะครับเพื่อความมั่นคงของฝั่งชายแดนแล้วก็คงจะมีการเตรียมพร้อมเต็มที่นะครับบริเวณนั้นนะครับถ้าหากว่าเป็นการถอยแล้วนะครับก็คงจะทำให้พี่น้องในบริเวณชายแดนนะครับทำมาหากินได้อย่างเต็มที่นะครับและอย่างมีความสะดวกไม่หวั่นวิตกใช่ไหมครับอีกอย่างว้าแดงก็ยังเป็น ประเทศเป็นชนกลุ่มน้อยที่อาศัยไทยนะครับโดยเฉพาะการมาเรียนหนังสือที่ไทยนะครับการทำมาหากินหรือว่าเรื่องของการค้าขายนะครับรวมถึงอาจจะรวมถึงการส่งยาบ้าส่งยาเสพติดด้วยหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องมีการเจรจากันมีการตกลงกันนะครับแล้วก็ไทยก็คงจะไม่ยอมให้มีการส่งยาบ้าเข้ามาก็คงจะมีการสกัดกั้นอย่างเต็มที่ส่วนการถอยนั้นนะครับก็เป็นการถอยทางยุทธศาสตร์นะครับที่มีความเป็นศักดิ์ศรีของว้าแดงเองไทยก็คงจะต้อง ติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าเขาจะเป็นการถอยจริงไหมซึ่งในท่านี้ตรงนี้ก็ต้องอาศัยทางพม่านะครับซึ่งเขามีกับจีนนะครับเขาก็มีการเจรจาให้เกิดความ เรียกว่าไม่เกิดความกระทบกระทั่งเพราะว่าว้าแดงกับไทยหรือว่าเขตชายแดนไทยพม่านะครับส่วนมากจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีอาศัยกันมาตลอดนะครับตั้งแต่ยาวนานไม่ค่อยมีปัญหากันนะครับก็มีบ้างในจุดต่างๆแต่ว่าไม่ถึงขั้นรุนแรงนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของชายแดนไทยนะครับเพราะว่าไทยเองกับพม่าก็พึ่งพากันมานานอีกอย่างพม่าก็มีคนไทยนี่ คนพม่ามาทำงานที่ไทยเยอะแยะนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นข่าวดีนะครับ
เราก็ได้รับชมรับฟังการจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยกันดูนะคะ ซึ่งท่านแรกก็ได้มาคอมเมนต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าขอ 3 เดือนจริงๆ เราไม่ยอม จะให้ได้อีกแค่ 1 เดือนเท่านั้น ขอให้กองทัพไทยอย่าใจอ่อน ขอ 3 เดือนเขาอาจจะตั้งรับเราก็เป็นไปได้ ถ้าจะย้ายกันจริงๆ เดือนเดียวก็พอแล้ว และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ มันควรจบแบบไม่เจ็บ การทูตสำคัญในการเจรจาต่อรอง กองทัพสำคัญในการรักษาอธิปไตย ถ้าหากเกิดมีการสู้รบ เชื่อได้ว่าอเมริกาจะต้องเข้ามาแทรกแซงควบคู่กับจีน ถึงตอนนั้นมันจะขยายวงกว้างได้ไม่คุ้มเสียนะคะ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ผมในฐานะคนไทยไม่เห็นด้วยกับการยืดเวลาให้พวกว้าแดงนานออกไปถึง 3 เดือน รับรองว่าถึง 3 เดือนแล้วเขาจะขอเวลายื่นออกไปอีกเรื่อยๆ และความคิดเห็นของชาวไทยท่านถัดมานะคะ ไทยไม่จำเป็นต้องให้เวลาถึง 3 เดือน ถ้าให้โอกาสถึง 3 เดือน ว้าแดงหาวิธีรับมือกับไทยได้สบายแน่ๆ เพราะฉะนั้นไม่ควรให้โอกาสนะคะ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ ให้เวลามากเกินไป 3 เดือน ให้เดือนหนึ่งก็พอแล้ว ไม่ทำอะไรมาขออีก 3 เดือน เหมือนจะพยายามยื้อเวลาเพื่อสร้างอะไรสักอย่าง ถึงเวลา 3 เดือนขุดหลุมกับสร้างกำบังสำเร็จ ก็บอกว่าพร้อมรบกับไทยนะคะ และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ 3 เดือนนี่รอติดตั้งอาวุธอะไรหรือเปล่า ไม่งั้นมันก็จะวางระเบิดไว้เพียบนะคะ เพราะ 3 เดือนนี้มันนานเกินไปค่ะ และความคิดเห็นชาวไทยท่านถัดมาค่ะ ใจจริงไม่อยากให้ถอยนะ จะได้รู้ศักยภาพของไทยสักครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงค่ะ และความคิดเห็นท่านถัดมาค่ะ เวลา 3 เดือนนานเกินไป ถอนจริงไม่ครบ 3 เดือน ถอนทุกฐานหรือไม่ หรือถอนบางฐานเท่านั้น จับตาดูให้ดี ว้าแดงเจ้าเล่ห์มากๆ และความคิดเห็นท่านถัดมานะคะ แล้วถ้าในระยะ 3 เดือน ว้าแดงดันมีผลประโยชน์ต่อรองกับจีนได้ล่ะ จีนเปลี่ยนใจหนุนว้าแดง พวกเราจะทำยังไงนะคะ ทุกท่านคะ และความคิดเห็นของชาวไทยท่านสุดท้ายนะคะ ขอเวลา 3 เดือนเพื่อขุดหลุมให้ลึกๆ ครับนะคะ และเนี่ยนะคะ ก็คือความคิดเห็นของพี่ๆ ชาวไทยนะคะ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ ต่อกับประเด็นที่ได้มีข่าวออกมานะคะ ว่าว้าแดงนะคะได้ขอเวลาเลื่อนกับคนไทยนะคะ ไปเป็นเวลา 3 เดือนนะคะ จึงจะถอนทัพนั่นเองนะคะ แต่ที่แน่ๆ เนาะ ว่าในวันที่ 18 ที่ไทยขีดเส้นตายให้เนี่ย ว้าแดงยอมถอยแล้วนะคะ ทุกท่านคะ ซึ่งการยอมถอยและถอนทัพนะคะ ไม่ใช่วันที่ 18 นี้แล้วก็จะมีการถอนถอยออกไปหมดนะคะ แต่ว่าว้าแดงขอเวลาอีก 3 เดือนนะคะ ทุกท่านคะ ซึ่งเราก็ได้เห็นความคิดเห็นของพี่ๆ ชาวไทยหลายๆ ท่านนะคะ ว่าให้เวลา 3 เดือนเนี่ยมันนานเกินไปนะคะ ถ้าหากว่าว้าแดงนะคะ มีแนวความคิดที่ไม่ดีนะคะ อาจจะมีการตั้งรับเตรียมรบกับไทยหรือเปล่า ขุดขุมกำบังหรือเปล่า หรือว่ามีแผนอะไรทำไมหรือเปล่านั่นเองนะคะ อันนี้เราก็ต้องรอติดตามดูตอนต่อไปนะคะ ทุกท่านคะ ซึ่งว่าวันที่ 18 เนี่ยนะคะ เรื่องราวจะจบลงยังไง เราก็ยังรอลุ้นอยู่นะคะ ทุกท่านคะ ซึ่งการที่เราได้ยินข่าวลือออกมาว่าว้าแดงเนี่ยจะยอมถอย แต่ว่าขอเวลาอีก 3 เดือน อันเนี้ยเราก็รอดูตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจริงๆ นั่นเองนะคะ ทุกท่านคะ และเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องราวและรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ที่น้องนกได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันในวันนี้ค่ะ พี่ๆ ท่านไหนมีความคิดเห็นแตกต่าง ก็เขียนลงที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย